สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MrCast ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาว่าเรื่องด้วย Status ของม้าแต่ละชนิดนะครับมีอะไรบ้างนะครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ รวมไปถึงการอัปเกรดและการชุบชีวิตม้าของเรานะครับว่าเราจะสามารถชุบชีวิตม้าได้ที่ไหนนะครับ แล้วสามารถอัปเกรดโดยใช้ของอะไรบ้างในการอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันเนาะเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยครับผม ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการอัปเกรดม้านะครับ เรามาดูเรื่องของ Status ของม้ากันดีกว่า ที่เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ มี สี่ ค่าด้วยกันนั่นก็คือ Strength Speed Stamina แล้วก็ Pull นะครับ ซึ่งสำหรับ Strength นะครับม้าที่มีค่านี้เยอะเนี่ยจะเรียกว่าอึดก็ว่าได้นะครับ คือตายยากนั่นแหละ เลือดเยอะประมาณนั้นนะครับสำหรับค่า Strength Speed ก็ตรงตัวครับความเร็วของม้านะครับ ส่วน Stamina คือจำนวนที่เราจะสามารถกด A เพื่อเร่งม้าได้นะครับ แล้วก็ Pull นะครับ คือเวลาเราติด harness เนี่ย ไอ้ค่า Pull เนี่ยจะสามารถทำให้เราดึงของที่น้ำหนักเยอะมากขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดค่า Pull มีระดับที่สูง ซึ่ง Status ของม้านะครับ เราสามารถอัปเกรดได้ถึง ห้า ดาวในทุกๆ ค่านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Strength Speed Stamina หรือ Pull นะครับ ส่วน Temperament เนี่ยหรือว่าอารมณ์ของม้านะครับ มันอยู่ที่ว่าการ tame ของเราเนี่ย ถ้าเกิดเป็นอารมณ์ Wild นี่อย่างตัวนี้ก็จะ tame ยากหน่อยก็คือมันจะพยศนะครับ เวลาเข้าใกล้มันจะถีบเราด้วยนะครับ Gentle เนี่ยก็จะ tame ง่ายนะครับ แล้วก็เวลาที่เรา tame ม้าที่มี Temperament Wild มาเนี่ย การฝึกให้มันแบบสนิทกับเราเนี่ยมันก็จะยากหน่อยนะครับผมนะฮะ Gentle ก็ง่ายหน่อยประมาณนั้นไม่มีอะไรมากสำหรับค่า Temperament เนาะโอเค ส่วนค่า Bond เนี่ยก็ง่ายๆครับ ก็คือม้าตัวนี้สนิทกับเรามากแค่ไหนนะครับ บางตัวเนี่ยเนี่ยอย่างไอตัวกานอนเนี่ยที่ผมจับมานะครับ มัน tame ยากนะครับ แล้วก็ทำให้สนิทยากมากๆด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะเอาเป็นว่าเรื่องค่า Status ก็จบลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะสามารถอัปเกรดและชุบชีวิตม้าของเราได้ยังไงเนาะก่อนที่เราจะไปทำการอัปเกรดม้านะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมาตรงนี้ก่อน ก็คือตำแหน่งนี้ของแผนที่นี่เองนะครับผมใกล้ๆกับปราสาทไฮรูลเลยนะครับ เรามาที่นี่เพื่อที่จะทำการเก็บไอ้เจ้านี้ก่อน Endura Carrot นะครับ เพราะว่าต้องใช้ในการเปิดภารกิจนะครับ เพื่อให้ตัวละคร เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่ามาลายันเนี่ยออกมาคุยกับเราเนาะ เพราะงั้นเนี่ยให้มาตำแหน่งนี้นะครับ สังเกตง่ายๆ คือจะเป็นต้นซากุระแบบนี้เนาะ แล้วก็เก็บ Endura Carrot ไปด้วย หลังจากที่เพื่อนๆได้ Endura Carrot มาแล้วนะครับ ให้มาที่ East Akala Stable นะครับ ตำแหน่งนี้ของแผนที่นี่เอง ขวาบนเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ล่อนลงมาจาก Ollie Mountain Skyview Tower ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ Fast Travel มาที่ Joshi Shrine ก็ได้นะครับ แล้วก็เดินลงมานะก็จะเจอ East Akala Stable อยู่นี้นี่เองนะครับ เมื่อเรามาถึงที่ East Akala Stable แล้วนะครับ ให้เราขี่ม้าไปทางด้านหลังของ Stable แบบนี้ ขี่ม้าไปตามทางเลยนะครับผม เราจะมาถึงจุดที่เป็นทางเข้าที่มีเทือกเขาสองอันขวางอยู่แบบนี้นะครับผม พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอกับแคมป์ไฟแบบนี้นะ ให้เราออกไปซ้ายมือ พอมองไปไกลๆเนี่ยเราจะเจอกับดอกไม้ตูมนะครับ แบบจุดที่เราไปเปิด Great Fairy Fountain เลยนะครับ ให้เรามุ่งไปทางนั้นได้เลยนะครับ มันจะมีสะพานเล็กๆ ให้เราข้ามไปอยู่เนาะ พอข้ามสะพานเล็กๆนั้นมานะครับ เราก็จะเจอกับจุดที่ เอ็น พี ซี ตัวนั้นอยู่นั่นเอง จุดที่ เอ็น พี ซี อยู่เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เห็นไหม นี่ จาก East Akala Stable เนี่ยก็วิ่งตามทางเลาะช่องเขามาเรื่อยๆนะครับผม ก็จะมาอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค เมื่อเรามี Endura Carrot แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปคุยกับเขาได้เลยครับผม แล้วก็ให้แครอทเข้าไป เมื่อ เอ็น พี ซี ตัวนี้โผล่มานะครับ มารัญญานะ เมื่อมารัญญาโผล่มานะครับ ให้คุยกับเขาไปสักพักนึงเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะมีเมนูขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพของม้านะครับ หรือว่า Enchant a Horse หรือว่าจะ Revive a Horse นะครับ หรือว่าชุบชีวิตม้าที่ตายไปของเรานั่นเอง ถ้าเกิดเรามีม้าที่ตายไปเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอา Endura Carrot นะครับไปเผาไฟนะครับ แล้วก็สามารถเอามาให้เขาเพื่อชุบชีวิตม้าของเราได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพของม้าเรากันก่อนนะครับผม โดยที่เราจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของม้าของเราได้นะครับ ซึ่งการเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้ทุกค่า Status เลยนะครับ โดยที่เราต้องทำอาหารมาให้เขาเป็นการแลกเพื่ออัพดาวม้าของเรานั่นเอง โดยที่การที่เราจะอัปเกรดค่า Strength นะครับ จาก สอง ดาวเป็น สาม ดาว เราต้องใช้ Copious Fire Wild Green นะครับ เมนูนี้เนี่ยเราต้องใช้ผัก สี่ ชนิดนะครับ ที่ไม่ใช่เห็ดและผลไม้นะครับ มาผสมกันนะครับผมเราก็จะได้เมนูนี้มา และสำหรับการอัพค่า Strength นะครับ จาก สาม ดาวไป สี่ ดาวนะครับ เราต้องใช้ Veggie Rice Ball นะครับ สาม ชิ้น แล้วก็เมนูเมื่อกี้เลยนะครับ Copious Fire Wild Green อีก สาม ชิ้นนะครับ โดยที่เจ้า Veggie Rice Ball เนี่ยเราสามารถใช้ Hylian Rice แล้วก็ผักอะไรก็ได้นะครับ ผสมกันนะครับ เราก็จะได้ Veggie Rice Ball มานะครับสำหรับการอัพค่า Strength จาก สี่ ดาวไป ห้า ดาวนะครับ เราต้องใช้ สาม Vegetable Curry นะครับ สาม Hot Butter Apple นะครับ แล้วก็ สาม Carrot Cake นะครับ โดยที่เจ้า Vegetable Curry เนี่ย เราต้องใช้ แครอทหนึ่งอัน Hylian Rice หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ Goron Spike หนึ่งอันนะครับ Hot Butter Apple เราต้องใช้ Goat Butter นะครับหนึ่งอัน ผสมกับ Apple อีกหนึ่งอันนะครับ ส่วน Carrot Cake เนี่ย เราต้องใช้ Tabantha Wheat Cane Sugar Goat Butter แล้วก็แครอทนะครับ เราก็จะได้เมนูนี้มาเนาะสำหรับการอัพค่าของพลังความเร็วนะครับ จาก สอง ดาวไป สาม ดาว เราต้องใช้ Salt Grill Green นะครับ ซึ่งเจ้า Salt Grill Green เนี่ย เราสามารถทำได้โดยการใช้ผักกับ Rock Salt นะครับ หนึ่ง ชิ้นก็สามารถอัพได้แล้ว และสำหรับการอัพ speed นะครับ จาก สาม ดาวไป สี่ ดาวนะครับ เราต้องใช้ Great Veggie แล้วก็ Steam Tomato โดยที่เจ้า Great Veggie เนี่ย เราต้องใช้รังผึ้งกับผักอย่างละชิ้นผสมกัน แล้วก็ Steam Tomato นะครับ เราต้องใช้ Hylian Tomato นะครับ กับดอกไม้นะครับ อย่างเช่นพวก Silent Princess อะไรพวกนี้นะครับ เอามาผสมกันแล้วก็จะได้ Steam Tomato มาเนาะ และสำหรับการอัพค่า speed นะครับ จาก สี่ ดาวไป ห้า ดาวนะครับ เราต้องใช้ Vegetable Omelette สาม อัน Veggie Cream Soup สาม อัน แล้วก็ Apple Pie สาม อันนะครับ โดยที่เจ้า Vegetable Omelette นะครับ เราสามารถใช้สมุนไพรหรือผักก็ได้ผสมกับ Bird Egg นะครับ ผสมกับ Goat Butter แล้วก็ผสมกับ Rock Salt นะครับ Veggie Cream Soup นะครับ เราต้องใช้แครอทผสมกับ Fresh Milk แล้วก็ผสมกับ Rock Salt นะครับ ส่วน Apple Pie นะครับ เราต้องใช้ Apple Goat Butter Cane Sugar แล้วก็ Tabantha Wheat นะครับ มาผสมกัน เราก็จะได้เมนูนี้ออกมานะครับผม ส่วนสำหรับค่า Stamina นะครับ ในการที่เราจะอัพจาก สอง ดาวขึ้น สาม ดาว เราต้องเอา Herb Saute หนึ่ง ชิ้นนะครับ ซึ่ง Herb Saute เนี่ย เราจะใช้ผักอะไรก็ได้นะครับ ผสมกับ Goron Spike เนาะ และการที่เราจะอัพ Stamina นะครับ จาก สาม ดาวขึ้น สี่ ดาวนะครับ เราต้องใช้ Honey Apple สาม ชิ้นนะครับ แล้วก็ Veggie Porridge นะครับ อีก สาม ชิ้นนะครับ โดยที่ Honey Apple เนี่ย เราสามารถใช้ได้โดยการผสมรังผึ้งกับ Apple นะครับ แล้วก็ Veggie Porridge เนี่ย เราจะใช้ผักผสมกับข้าวนะครับ Hylian Rice แล้วก็ผสมกับนม การที่จะอัพค่า Stamina นะครับ จาก สี่ ดาวขึ้น ห้า ดาวนะครับ เราต้องใช้ Vegetable Risotto สาม ชิ้น Carrot Stew สาม ชิ้น Cream of Vegetable Soup อีก สาม ชิ้นนะครับ โดยที่ Vegetable Risotto เนี่ย เราสามารถทำได้โดยการใช้แครอท Hylian Rice Goat Butter แล้วก็ Rock Salt นะครับ มาผสมกันเนาะ ส่วน Carrot Stew นะครับ เราต้องใช้แครอท Tabantha Wheat Fresh Milk แล้วก็ Goat Butter นะครับผม แล้วก็ Cream of Vegetable Soup นะครับ เราจะใช้ Milk Rock Salt แล้วก็ผักอะไรก็ได้นะครับ ชิ้นหนึ่งนะครับ สำหรับการที่เราจะอัพค่า Pull นะครับจาก สอง ดาวขึ้น สาม ดาวนะครับ เราต้องใช้ Veggie Rice Ball นะครับ ซึ่ง Veggie Rice Ball เนี่ยเราสามารถใช้ Hylian Rice นะครับผสมกับผักอะไรก็ได้นะครับ ก็จะออกมาเป็น Veggie Rice Ball เนอะสำหรับการที่จะอัพค่า Pull นะครับขึ้นจาก สาม ดาวไป สี่ ดาว เราต้องใช้ Copious Fire Wild Green สาม ชิ้น แล้วก็ Veggie Porridge สาม ชิ้นนะครับผม Copious Fire Wild Green เนี่ยใช้ผัก สี่ ชนิดนะครับ ไม่ซ้ำกันนะครับ มาผสมกันนะครับ ส่วน Veggie Porridge เนี่ยเราต้องใช้ผักข้าว Hylian Rice แล้วก็นมนะครับ ในการผสมกันเราจะได้ Veggie Porridge มานะ และสำหรับการที่จะอัพค่า Pull นะครับ จาก สี่ ดาวขึ้น ห้า ดาวนะครับ เราต้องใช้ Hot Butter Apple สาม ชิ้นนะครับ Carrot Stew สาม ชิ้น Veggie Cream Soup อีก สาม ชิ้นนะครับ โดยที่ Hot Butter Apple นะครับ เราจะใช้ Apple ผสมกับ Goat Butter นะครับ ก็จะได้ Hot Butter Apple มา Carrot Stew เหมือนเดิมเลย ใช้แครอทนะครับ ใช้ Tabantha Wheat ใช้ Fresh Milk แล้วก็ใช้ Goat Butter นะครับ ส่วน Veggie Cream Soup เนี่ย เราจะใช้แครอท Fresh Milk แล้วก็ Rock Salt นะครับผม เราก็จะได้ Veggie Cream Soup มาเนาะ เมื่อเราทำการอัปเกรดค่า Status ของม้าทั้ง สี่ ค่าแล้วนะครับ Status รวมทั้งหมดของม้าตัวนี้เนี่ยก็คือ ยี่สิบ ดาวนะครับผมเพื่อนๆก็จะได้ม้าเทพมาครอบครองแล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อาจจะงงว่าเฮ้ยพี่พูดชื่อวัตถุดิบอะไรมาวะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยผักเผือกอะไรไม่รู้จักนะครับอ่าสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับโซนนี้นะครับ ผมแนะนำว่าโซนผักเนี่ยให้ใช้พวก Hyrule Herb ตั้งแต่ตรงนี้อ่าลงมาตรงนี้เลยนะครับ พวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นผักเนาะอ่าต่อไป Hylian Rice อันนี้นะครับ อันนี้หาง่ายนะครับ ผมคงไม่ต้องบอกเนาะว่าหาจากไหนนะครับ ส่วน Tabantha Wheat เนี่ยอันนี้จะหายากนิดนึง ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อที่เมืองเกรูโดจะดีกว่านะครับสำหรับ Tabantha Wheat นะครับ แล้วก็ Milk เนี่ยเราสามารถซื้อได้ที่หมู่บ้านฮาเทโนนะครับผม Goat Butter เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตามพวกร้านขาย General Store ทั่วไปนะครับ ก็จะมีขาย Goron Spice Cane Sugar นะครับ สามารถซื้อได้ที่เมืองโกลอนนะครับสำหรับพวกนี้นะ ส่วน Rock Salt เนี่ยสำหรับคนที่สำรวจถ้ำเนี่ยคงจะหาได้ไม่ยากนะสำหรับ Rock Salt นะครับ ไข่นกนะครับก็สามารถหาซื้อได้เช่นกันนะครับ หรือไม่ก็ปีนขึ้นไปตามรังนกรังนกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอยู่นะครับ แล้วก็บางร้านเนี่ยอย่างเช่นเมืองฮาเทโนหรือว่าเมืองกากาลิโกะเนี่ยก็น่าจะมีขายด้วยเช่นกันนะ รังผึ้งอันนี้ผมคงไม่ต้องพูดเนาะ รังผึ้งเนี่ยก็เก็บตามต้นไม้เอานะครับ อันนี้หาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ส่วนวัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะสามารถอัพมาได้เต็ม ยี่สิบ ดาวได้ทุกคนเนาะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบไปนะครับ วัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ยหาไม่ยากมากนะครับ เพียงแต่สูตรอาหารเนี่ยผมก็แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะยากที่สูตรอาหารแค่นั้นแหละ โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ น่าจะอัพมาได้เต็ม ยี่สิบ ดาวได้ทุกคนเนาะ อ่า วัตถุดิบส่วนใหญ่เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามหมู่บ้านต่างๆเนาะ ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับผม อ่าครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะ เอาละครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย